โอ้ นาอยู่ใกล้บ้านนี่ตัวนี้เนาะ
ใกล้บ้านใกล้เฮือน
<laughs> โอ้ นี่แม่นเบิดเลยวะพ่อนี่บ่ ดำๆนี่แม่นเบิดเลยวะ
ตัวนี้ลง
โอ้ ข้าวงามเนาะ
งาม
งาม
พุ่น
ฮะ งามเด้นี่
ปีนี้บ่ขาดน้ำ มันละงาม ปีหน้าขาดน้ำ มันบ่อยากมีน้ำ
ว้า งามงามงาม ข้าวลายนี่เนาะ
เออ ข้าวลาย
ข้าวลายดำ
ลายดำ
มันปนกัน ตัวแดงนั่นบ่แม่นวะเนาะ
เออ นั่นข้าวเหลือง
นาพ่อคือกันวะ นา นาพ่อคือกันวะ
เออ นาพ่ออื่นนี่นะ
โอ้ ฮอดพุ้นวะ ฮอดพุ้นวะ
เออ ฮอดพุ้น ตอนนั้น
โอ้ โอ้ มีนาหลายบ่อนตัวนี้เนาะ มีนาสามบ่อนพุ้น
สาม สี่บ่อน
<laughs> สี่กับบ่อนใด
นี่นะ บ่อนนั้น บ่อนเนอ
เออ
บ่อนนี้ บ่อนนาไอ้เนื้อนั่น เฮาไปกี้นั่น
โอ้ บ่อนนานั่นเนาะ แม่
<laughs>
มันยังเขียวอยู่เนาะ โอ้ย ฮวงมันแหม ฮวงมันโตเต้นๆอยู่ ตัวนี้เด้ ตัวดำนี่เนาะ นี่เนาะ
เออ ตัวนั้นตัวดำ
เนาะ ตัวนี้ตัวดำ ตัวนี้ตัวลาย ตัวลาย ตัวดำ โอ้ ตัวนี้ตัวดำ ตัวนี้ตัวลาย โอ้ โอ้สมพ่อว่าอยู่นี่มีแต่หน้าไอ้พ่อนี่ว่าใส่เขาเนี่ยเนาะ
เออกับผู้นี้
ก็เพราะไอ้ถึง
พอไอ้ตึง
ทั้งพุ่นกับบ่มีเลยทั้งพุ่นทั้งหน้าศาลบ่ได้ใส่เนาะ
บ่ทางนาซานเขาบ่ใส่มีแต่อันเขาอันนี้แล้วมีแต่พอนี่กับ พอนั่น
เจ้า
กับพ่อไอ้นานมือมือนะ
หน้าพุ่นทั้งทั้งทั้งบ้านพุ่นก็บ่มีเนาะ
บ่บ่มี
มีแต่ข้าวเหลือง
มีแต่เขาเรื่องเขาเดียง เขานาเสาเขาบ่มัก เขาบ่เสาบ่มักใส่มักเหี่ยว
เป็น มันเป็นหยัง
งามไก่
นางงาม งามโพด
เป็นงามไก่น่ะเหนียว
โอ้ งามกายละเหี่ยว ห่วยเกี่ยวอยู่นี่ก็สิบ่แม่นสี่ฮะเป็นอาทิตย์พุ่นบ่สิแล้ว
อือ
<laughs>
เป็นอาทิตย์เลย สองอาทิตย์โล
เนาะ หน้าหลายเนาะ
น่าลา
ทั้งพุ่นแล้วล่ะวะ
หือ
ทั้งพุ่น
เออทางนั้นเยอะ
ไอ้นั่นหน่วย
เนาะ
หน่วยเดียว
ทางนั้นเยอะแล้วทางนั้น ยังแต่ทางนี้
สิบ่ได้เกี่ยวเด้สิมัวแต่ถ่ายรูปอยู่นี่เนาะ
เอ้ย ถ่ายรูปรถ
<laughs> ฮะ
ถ่ายรูปอยู่จังได้ บ่ถ่ายรูปก็บ่ได้
ถ่ายไว้เบิ่ง
อืม
เออ งามเด้
ถ่ายไปเบิ่งถ่ายเอาไปแสดงเนาะ
<laughs>
ไอ้นี่นาพ่อ
เจ้า
นาพ่อตัวพ่อดำดำ
ไปถ่ายคือเกี่ยวหน้าลมเลย
<laughs> ว่าตรงไหนคือลมคักแท้เข้า
นาคนงามอยู่งามกว่านาเฮา
มันงาม งามงามกว่าเฮา
โอ้ลมคักเนาะ ตัวนี้บ่ลมเลยนี่
เออตัวนี้บ่ลบงามจบพอดี
เพิ่นใส่ปุ๋ยวะมันจังลม
บ่
บ่บ่ได้ใส่หยัง
บ่ได้ใส่ มันอยู่เป๊ะปากมือปากหุ้ย
โอ้ โอ้
บ่มีผู้ใส่หยังเนาะ
บ่มีที่ใส่สักที่ ผู้เฮามาเอาก็บ่ใส่ เออธรรมชาตินี่ก็กินดี
เนาะ
อืมแต่บ่มีเคมี มันจะอายุยืน กินข้าวก็มีเคมีก็บ่คัก <laughs>
พอเกี่ยวแล้วนี่เวลาน้ำมันเข้านี่มันสิโป่งอีกบ่นี่
บ่บ่ปรุง
บ่โป่งหวะ
ปรุงก็ปรุงน้อย
เนาะ
แต่มันบ่งามนี้ ก็มีอยู่มีข้าวบวนน่ะ
เออ บางเทื่ออยู่ทางพุ่นนั่นเพิ่นเวลาฝนตกมามันโป่งเพิ่นก็ยังมาเกี่ยวอีกรอบหนึ่งเด้
เออ
อ่า
เกี่ยวอีกเทื่อ
แต่ที่ได้อันเกี่ยวได้น้อย
เนาะอันมันมันมึนหนำแล้วเนาะ
เออ อืม
เฮานี่ละปัดละสุดซัดคือ
เฮาก็มี
หักห่วงมันบ่งามดอกห่วงน้อยๆบ่งาม
หัวหมอหน่อยนึง คือสาวว่าหัวขบวน
อืม
หัวขบวนก็ขึ้น
ข้าวนี่เฮ็ดเฮ็ดน้อยก็ได้หลายเนาะ ห่วงมันเยอะ มันบ่คือข้าวอันนั้นนะใบมันหลายมื้อซั่น ตัวนี้ห่วงมันหยับห่วงละห่วงใหญ่ห่วงหลาย
บ่สู้เข้าอันนี้นะ ได้เข้าน้อย
อันใด
เจ้ากวนนี่บ่สู้เข้าอันนี้แหละได้เข้าน้อย
เนาะ
เออ
เห็นเพิ่นใส่อยู่ทางไหนเพิ่นก็ใส่ได้ทางพุ่นน่ะข้าวอีหยังเกาะเพิ่นเอิ้น
เข้าเดี๋ยวเข้างำเข้า
ข้าวง่ำวะ อยู่ทางเหนือบ้านพุ่นน่ะ
กวนเขางำเขาเจียนเขาเฟือง จังไล่คนเทศให้ ผู้นี้ก็นายังซ้ำเก่า
เขานี่ยังได้ขาย
เดี๋ยวนี้ยังได้ขาย มาสู่เข้าไปหน่อย
คือเข้าไก่
เฮ็ดข้าวไก่น้อยมันได้หลาย
ได้ข้าวสารนี่ ข้าวปลามุน
เปลือก เปลือกมันน้อยเนาะ
เออ
เปลือกบาง
บาง
ถึงบางๆอันนี้
เข้าใกล้มันเป็นน่ะเข้าอื่นน่ะ
ตีเอาบ่ ตีเอาบ่เวลาเอาแนวมัน
เราใส่
ปั่นเอาคือเก่า
ปั้นเอาคือเก่า บ่ไปปนว่ะ
บ่ บ่ปุ่น
เอาอันเที่ยวสิเขาจะ
บางน้อยๆให้ลุกเกี่ยวกับเจ้า
เผ่าลาวเอย จงฮักกันแพ งพงพัน คนลาวอาหารเก่งกา อยู่ป่าพาภูทงเพียงบ่แม่นเสือสาลาวของเฮา ที่มาสามัคคีกันเข้า ลาวถึงลาวสูงลาวลุ่ม กุ้มลุมกัน สร้างสรรค์บ้านเมืองของลาวเฮาคนลาวบ่แม่นไทย เฮาคนลาวบ่แม่นไทย สุนสาลา ดินแดนลาวสาลาวเฮาโฮมกันอย่าได้แตกแยกอย่าได้แยกเผ่าพงพันธุ์พวกปีมารจะยึดของลาวหลายปีที่พวกเขาต่อสู้ กอบกู้เอาเอกราชสันติภาพมาให้แผ่นดินร่มเย็น เฮาคนลาวบ่แม่นไทยอื่นเฮาคนลาวบ่แม่นไทยอื่นมามาพร้อมกันก้าวเดินเดินเดินสร้างความปองดองเผ่าลาวเอ้ย ใส่เฮายิ่งใหญ่ดินแดนลาวกว้าง หวงแหนเอาไว้เถิดลาว
หวงแหนเอาไว้เถิดลา
มาโฮมกันเข้าทุกเผ่าลาวเอ้ยเฮาคนลาวบ่แม่นไทยอื่นเฮาคนลาวบ่แม่นไทยอื่น สุนสาลา ดินแดนลาวสาลาวเฮา โฮมกันอย่าได้แตกแยกอย่าได้แยกเผ่าพงพันธุ์พวกปีมารจะยึดของลาวหลายปีที่พวกเขาต่อสู้ กอบกู้เอาเอกราชสันติภาพมาให้แผ่นดินร่มเย็น เฮาคนลาวบ่แม่นไทยอื่นเฮาคนลาวบ่แม่นไทยอื่นมามาพร้อมกันก้าวเดินเดินเดินสร้างความปองดองเผ่าลาวเอ้ย ใส่เฮายิ่งใหญ่ดินแดนลาวกว้าง หวงแหนเอาไว้เถิดลาว
หวงแหนเอาไว้เถิดลา
มาโฮมกันเข้าทุกเผ่าลาวเอยเฮาคนลาวบ่แม่นไทยอื่นเฮาคนลาวบ่แม่นไทยอื่นเฮาคนลาวบ่แม่นไทยอื่น
ผู้ใดเปิดครับซำเหนือเนาะ
โอ้ควรประเสริฐ
โอ้เพิ่นอยู่เรือนเนาะเพิ่นบ่ไปเกี่ยวข้าวว่ามื้อนี้
บ่เพิ่นบ่ไป
นี่นะเนาะบรรยากาศกินข้าวนี่เนาะ
อืม
อันนี้เอิ้นหยังแกงปลาเด้เนาะ
เออ
แกงปลาใส่ใบอั่น
เตรียม ใส่มะเข้า
ใส่ใบมะเข้า
อืมปลาใส่ใบมะเข้า
อายหมอลำเอยยินดีแต่ความเสียดและยอดแต่ความไอเบียดมาแล้วโอ้ยลาเอ้ยได้ว่าความขับอาย
ถ่ายได้แต่มือเนาะบ่ได้กระโตถือนำเลย
ฮะ
ถือนำในลูกได้แต่มือบ่ได้กระโต
ฮะ
<laughs>
พอกระทะยังคุณมาติดสัน
อ้าว
ได้ปะนี่ได้อยู่
คือก็ได้หน่วยนึงแต่มันใหญ่มาพอเหอะเออ
ได้อยู่ปะ
ได้บัดเนี่ยอืม
ห่างน้อง
กินข้าวเนาะ
อืมกินข้าว
กินข้าว
เทียมละน้อง
อ่ากินข้าวกินหมักถั่วเนาะ
อืม
อืม
อายพระเทียมกิ่งหลวงหลวง
กินข้าวกับปลา
อืมกินข้าวกับปลากับหมักถั่ว
ลงไม้
เสิร์ฟเจียว
คอยเยี่ยมละน้อง
แซ่บเลยล่ะขมๆจังหน่อยเนาะ
อืมปลาบ่ได้ใส่
อืมขมขี้ปลา
อืมขี้ปลา
อายน่ะน้อยควายเอ้ยหมอลำเมื่อยลำเบิ่งสายบ่นอนง่ายจากเถื่อ
เออได้แล้วบัดนี้เอ้า
อืมปลายังพุ่นแน่บ่ปลายังพุ่นแน่บ่เนี่ย
พอแล้ว อืมถ่ายไป
อืม
<laughs> ถ่ายไปทางเนอทางหน้าเด้
อืม
จังได้ได้เม็ดเลย
ไอ้บ้านน้องเขาว่ากอกยายางลงเนื้อ
เฒ่าพ่อพรประเสริฐนาเลาหลายบ่
บ่บ่หลาย
บ่
น้อยดอก
ไทยบ้านไทยเมือง
อยู่สองเฒ่าคือกันเดะเนาะเนาะ
เออ
อยู่กับลูกมีลูกบ่
มีผู้หนึ่งเหียงเรียนจบมาบ่ได้เฮ็ดได้ไปเวียก
โอ้
เฮ็ดได้เข้าเวียก
มีลูกผู้เดียวว่ะ
บ่แปดเจ็ดแปดคนบ่ลูกเพิ่น
ป๊าด ลูกเพิ่นหลายเนาะ
ศพกันเด้อละเนอ อายก้อยเอ้ยอายจบแล้วค่อยเล่าสอนความเนื้อ กันมา นอกเสียกิ่งไม
อืมอาหารดีบ่คักปาน่ใด
ลวงหนึ่งหวยสายอายเอ้
ฮะ คักอยู่ก็แซ่บอยู่
ย
<coughs> อาหารป่าหน่วย
กันมา ลองนึกตกแต่พา มาอยู่นำเพ
ข้าวไก่น้อย
นา
<laughs>
ข้าวไก่น้อยหลาย
ถ้าแม่นทางพู้นถ้ามันเว้าข้าวไก่น้อยนี่คือข้าวอันนั้นเดะ <laughs> ข้าวปาย
อ้าว
ปายข้าว <laughs> เอาไปให้ไก่น้อย
อืม
ก็คือไก่หน่วยเนาะ
<laughs>
อันนั้นเขาเปลี่ยนเนาะ
เออ ข้าวเปลี่ยน
ไก่หน่วย
ซื้อข้าวไก่น้อยมาจัก
อันนี้
เป๋าแหน่ว่าซั้น
ผูกไม่บ่
<laughs> ได้ข้าวเปลี่ยนมา
อันนั้นเขาเปลี่ยนไปสู่ไก่เนาะ
มันคือเขาเปลี่ยนเนาะ
<laughs>
เขาหัวอาหารไก่
อันมาลองอันนี้เป็นคน บ่อยู่ยืนทั้งเท่า